วันนี้ติวอังกฤษพิชิต Top Score มากันอีกแล้วนะคะ เรามาฝึกทำแบบทดสอบนะคะคำศัพท์ข้อที่ เจ็ด แปด แล้วก็ เก้า ต่อจากครั้งที่แล้วค่ะ มาเริ่มกันที่ข้อ เจ็ด เลย โจทย์บอกว่า Sukhothai is for its historical sites like Sukhothai Historical Park and Sri Satchanalai Historical Park ดูจากตัวนี้นะคะ โจทย์ให้สังเกตที่คำว่า for ค่ะ แล้วข้างหน้าเป็น verb to be แสดงว่าสิ่งที่ใช้ตรงนี้ค่ะ ดูจากตัวเลือกก็เป็นคำคุณศัพท์นะคะ ที่ใช้คู่กับ preposition for นั่นเองค่ะ ทีนี้มาดูตัวเลือกข้อ A notorious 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 แปลว่ามีชื่อเสียงในทางที่ไม่ดี ในทางที่ไม่ดี ถัดมาค่ะ national ก็คือระดับชาตินะคะ unusual ก็คือไม่ปกติ เกิดจาก un บวก usual นะคะ un เป็น prefix แปลว่า not นั่นเองค่ะ ถัดมา famous แปลว่ามีชื่อเสียง เพราะฉะนั้นดูจากตัวเลือกแล้วคำตอบที่ดีที่สุดก็คือข้อ D dog ค่ะ famous บวก for มีชื่อเสียงเรื่องอะไรนั่นเองค่ะ ก็เป็น Sukhothai is famous for its historical sites like Sukhothai Historical Park and Sri Satchanalai Historical Park ถัดไปข้อ แปด ค่ะ โจทย์บอกว่า the three students took an English test last week. Their score was twenty-three out of thirty. เด็กนักเรียน สาม คนค่ะ ทำแบบทดสอบภาษาอังกฤษเมื่อสัปดาห์ก่อน แล้วก็ score ก็คือคะแนน คะแนนของพวกเขาเนี่ยก็คือ ยี่สิบสาม เต็ม สามสิบ นะคะ ยี่สิบสาม เต็ม สามสิบ คะแนน out of แล้วก็ตามด้วยคะแนนเต็มก็คือคะแนนที่ได้เต็มเท่าไหร่นั่นเองค่ะ ดูจากตัวเลือกข้อที่หนึ่งค่ะ average average แปลว่าเฉลี่ย ถัดมา correct correct แปลว่าถูกต้อง ข้อ C cat ค่ะ multiple multiple แปลว่าหลากหลาย ถัดมา various various ก็แปลว่าหลากหลายเหมือนกัน เพราะฉะนั้นดูจากคะแนนค่ะ เขาบอกว่าเด็กสามคนทำแบบทดสอบภาษาอังกฤษเมื่อสัปดาห์ก่อน คะแนนเฉลี่ยของพวกเขานั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อ A ค่ะ คะแนนเฉลี่ยคือ ยี่สิบสาม เต็ม สามสิบ นั่นเอง ถัดไปค่ะ ข้อ เก้า His spare time including cook ขอโทษนะคะ His spare time include cooking, tennis and windsurfing เพราะฉะนั้น his spare time ค่ะ ช่วงเวลาว่างของเขานะคะ spare time ก็คือเวลาว่าง มีอะไรบ้างประกอบด้วย include การทำอาหาร ข้อนี้โจทย์ตกคำว่า playing playing tennis เล่นเทนนิส แล้วก็ windsurfing เล่นกระดานโต้คลื่นค่ะ เพราะฉะนั้นกิจกรรมทั้งหมดเนี่ยเราเรียกว่ากิจกรรมที่ทำในเวลาว่าง ดูข้อ A ค่ะ exercise exercises ก็คือการออกกำลังกายหรือแบบฝึกหัด ถัดมาค่ะ chores chores ตัวนี้คืองานบ้าน เช่น ปัดกวาดเช็ดถูค่ะ เราเรียกว่า chores ถัดมา activities activities คือกิจกรรม ถัดมาค่ะ assignments assignments งานที่ได้รับมอบหมายนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นดูจากกิจกรรมค่ะ cooking playing tennis แล้วก็ windsurfing เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็คือกิจกรรมยามว่าง เราเลือกข้อ C cat ค่ะ ก็จะได้โจทย์ที่สมบูรณ์ว่า His spare time activities include cooking, playing tennis and windsurfing วันนี้ก็ขอฝากกันไว้ สาม ข้อนะคะ อย่าลืมกลับไปทบทวนภาษาอังกฤษกันทุกวันนะคะ เพราะฉะนั้น Top Score อยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมแน่นอนค่ะ